ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ
สุดช็อกไปกว่าเดิมอีกเลยครับเมื่อทางฝั่งของทางด้าน BG นั้นครับได้คว้าทางฝั่งของทางด้านเจริญศักดิ์กลับรังกระต่ายแก้วการท่าเรือ FC ครับได้ประกาศคว้าตัวทางฝั่งของทางด้านพีรดล ฉ่ำรัศมีครับจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดสารัช อยู่เย็นครับเตรียมที่จะเดินทางไปซบที่ใหม่ในญี่ปุ่นเจลีก 2แต่เป็นที่ใหม่ไม่ใช่สโมสรอย่างทางด้านวิวาเรตนาฮาซากิลำพูน วอริเออร์ครับประกาศแยกทางกับทางฝั่งของทางด้านอาริซิสโซโกและไปปิดท้ายที่ทางฝั่งของทางด้านมหาสารคาม SBT ครับได้จัดการคว้าตัวทางฝั่งของทางด้านนันทวัฒน์ สวนแก้วครับดาวยิงคนใหม่เข้าไปร่วมทัพเลยครับมาอัปเดตข่าวสารกับประจำวันที่ 21 เดือนมิถุนายนครับกับช่วง แรกของวันนี้ครับไปพร้อมกับเบสลี่แฟมิลี่กันเลยครับโดยซึ่งประเด็นแรกของนี้ครับเป็นประเด็นที่สุดช็อกของแฟนบอลเมืองทองกันเลยครับเมื่อล่าสุดครับทางฝั่งของทางด้าน BG ปทุมทำอะไรอีกแล้วครับได้ประกาศดึงตัวทางฝั่งของทางด้านเจ้าเทเจริญศักดิ์ วงษ์กรณ์ครับกลับรังกระต่ายแก้วอีกครั้งแต่โดนทางด้านเมืองทองนั้นกลับปฏิเสธขายทางด้านปรเมศไปอีกด้วยเลยครับโดยทางฝั่งของทางด้านโกทะเลนั้นครับได้ออกมาอัปเดตข่าวสารเลยครับว่า BG ปทุมนั้นครับได้บรรลุข้อตกลงครับในการคว้าตัวทางฝั่งของทางด้านเจริญศักดิ์ วงษ์กรณ์ในรุกทีมชาติไทยครับของทางด้านเมืองทองที่ได้กลับมาค้าแข้งในถิ่น BG Stadium อีกครั้งในฤดูกาล 2024 ด้วยกันเลยครับโดยทางฝั่งของทางด้านเดอะแรบบิทนั้นครับเพิ่งที่จะเดินหน้าเสริมทัพกันอย่างต่อเนื่องครับโดยเฉพาะการเปิดตัวขุมกำลังในโควต้าต่างชาติโดยล่าสุดครับเพิ่งเปิดตัวทางฝั่งของทางด้านราฟเฟลไวกองหน้าชาวเนเธอร์แลนด์ครับวัย 32 ปีเข้ามาร่วมทัพครับต่อจากทางฝั่งของทางด้านคิติยองโกมิดเมวินโรเลเซนและทางฝั่งของทางด้านกากุโตะโนซึดะโควต้าเอเชียเลยครับและในส่วนของการเสริมทัพนักเตะไทยนั้นครับทางด้าน BG ปทุมครับเพิ่งบรรลุข้อตกลงสุดช็อกเลยครับในการคว้าตัวทางฝั่งของทางด้านเจริญศักดิ์กลับไปค้าแข่งกับทีมอีกครั้งครับหลังจากย้ายเข้าไปทำผลงานได้ดีครับกับทางฝั่งของทางด้านเมืองทองและเป็นกำลังสำคัญครับของทัพช้างศึกในยุคของทางด้านอิชิอีกด้วยเลยครับและในขณะเดียวกันเลยครับทางฝั่งของทางด้าน BG ปทุมนั้นครับก็ได้ยื่นซื้อทางฝั่งของทางด้านเจ้าฟองประเมศอาจวิไลครับในรุกคนสำคัญของทางด้านเมืองทองอีกหนึ่งคนแต่ก็ถูกทีมคู่แข่งร่วมลีกครับปฏิเสธปล่อยตัวมาเล่นในทีมของทางด้าน BG Stadium ทำให้คว้าตัวทางฝั่งของทางด้านเจริญศักดิ์ วงษ์กรณ์ไปเพียงแค่คนเดียวเลยครับและสำหรับทางฝั่งของทางด้านเจริญศักดิ์ วงษ์กรณ์นั้นครับก็เคยย้ายมาเล่นในกับ BG ปทุมครับในฤดูกาล 2022 โดยลงสนามไปทั้งหมด 17 นัดครับแบ่งเป็นตัวจริง 6 นัดและตัวสำรองอีก 11 นัดยิงไป 2 ประตูรวมทุกรายการครับก่อนจะย้ายเข้าไปร่วมทัพเมืองทองครับในช่วงเลกที่ 2 ของฤดูกาลเดียวกันเลยเลยครับประเด็นข่าวสารที่ 2 ครับ Official เป็นเรียบร้อยครับจากพ่อสู่ลูกครับการท่าเรือ FC ครับทุ่มซื้อทางฝั่งของทางด้านพีรดลครับจากทางด้านบุรีรัมย์ราชแชมป์ลีกในฤดูกาลนี้เลยครับโดยทางฝั่งของทางด้านการท่าเรือ FC นั้นครับได้ออกมาประกาศยืนยันผ่านเพจเลยครับว่าได้ปิดดีลคว้าตัวทางฝั่งของทางด้านพีรดล ฉ่ำรัศมีครับกองกลางทีมชาติไทยครับจากบุรีรัมย์มาร่วมทัพอย่างเป็นทางการนะครับโดยสัญญาซื้อขาดครับเพื่อที่จะสู้ศึกในฤดูกาล 2024 ด้วยกันเลยครับและโดยแข้งวัย 31 ปีนั้นครับก็มีคุณพ่อคือทางฝั่งของคุณประภาส ฉ่ำรัศมีครับอดีตกองกลางที่เคยค้าแข่งกับทางด้านการท่าเรือ FC เช่นกันก่อนที่ล่าสุดเลยครับทางฝั่งของทางด้านพีรดลนั้นครับจะมีโอกาสตามรอยคุณพ่อโดยย้ายมาค้าแข่งกับการท่าเรือ FC เป็นเช่นไรครับเพื่อช่วยทีมนั้นครับลุยศึกทั้ง4รายการสำคัญครับทั้งรายการลีโวไทยลีกช้างเอเบครับรีโวครับและทางฝั่งของทางด้าน AFC แชมเปี้ยนลีก 2 ในรอบแบ่งกลุ่มครับและสำหรับทางด้านพีรดล ฉ่ำรัศมีนั้นครับก็เป็นกำลังสำคัญครับช่วยบุรีรัมย์นั้นครับคว้าแชมป์รีโวไทยลีกในช่วง 3 ฤดูกาลหลังสุดครับรวมถึงแชมป์ฟุตบอลถ้วยช้างเอครับและรีโวครับอย่างน้อย 2 สมัยด้วยกันแหละครับและนอกจากนี้ครับก็ยังเคยอยู่กับทางด้านสโมสรจามจุรีครับเมืองทองพัทยายูไนเต็ดและสมุทรปราการซิตี้รวมถึงยังเป็นหนึ่งในขุนพลครับทีมชาติชุดใหญ่ครับปัจจุบันภายใต้การคุมทัพของทางด้านอิชิครับแล้วก็เพิ่งลงเล่นในเกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกที่พบกับจีนและสิงคโปร์ไปเลยครับและโดยทั้งนี้ครับสำหรับทางด้านพีรดลนามก็จะเดินทางมาฝึกซ้อมกับการท่าเรือ FC ครับในวันที่ 26 มิถุนายนนี้ครับโดยยังไม่ใช่ผู้เล่นคนไทยครับรายสุดท้ายที่ทีมนั้นเปิดตัวเข้าไปร่วมทัพนั่นเองเลยครับประเด็นข่าวสารที่ 3 ครับไม่ใช่วิวาเรนนาฮาสกิอย่างที่เป็นข่าวครับแต่ล่าสุดเลยครับทางฝั่งของทางด้านสารัช อยู่เย็นเตรียมที่จะซบสโมสรนี้ครับก็คือสโมสรอย่างทางด้านเลโนฟายามาฮุจิครับทีมเจลีก 2 เช่นกันเลยครับโดยอย่างไรก็ตามครับสื่อทางฝั่งของทางด้านญี่ปุ่นนั้นครับได้ออกมาตีข่าวเลยครับว่าสารัช อยู่เย็นนั้นครับกองกลางของ BG เตรียมจะย้ายเข้าร่วมทีมสโมสรอย่างทางด้านเลโนฟายามาฮุจิครับทีมในเจลีก 2 ไม่ใช่สโมสรอย่างทางด้านวิวาเรนนาฮาสกิทีมที่ตกเป็นข่าวตั้งแต่แรกเลยครับและซึ่งในทั้งนี้ครับสำหรับทางด้านมิดฟิลด์วัย 32 ปีนั้นครับเพิ่งจะมีส่วนช่วย BG ปทุมครับคว้าแชมป์ฟุตบอลถ้วยรีโวครับมาครองเป็นสมัยแรกในประวัติศาสตร์ครับส่งท้ายฤดูกาล 2023 ขณะที่ก่อนหน้านี้ครับทางฝั่งของทางด้านเจ้าตังสารัช อยู่เย็นครับก็ได้ตกเป็นข่าวว่าเตรียมย้ายไปค้าแข้งในลีกต่างประเทศเพื่อเติมเต็มครับความฝันกับทีมวิวาเรนาสกิในรูปแบบของสัญญายืมตัว 6 เดือนด้วยกันแหละครับแต่อย่างไรก็ตามครับล่าสุดเลยครับเมื่อวันที่ 20 มิถุนายนครับสื่อของทางด้านญี่ปุ่นรายงานข่าวออกมาเลยครับว่าแท้จริงแล้วครับทีมที่แสดงความสนใจในการคว้าตัวทางด้านเจ้าตังสารัช อยู่เย็นครับเข้าร่วมทีมก็คือสโมสรอย่างทางด้านเลโนฟายามาฮุจิครับทีมอันดับที่ 4 ในศึกเจลีก 2 ครับซึ่งทั้งสองฝ่ายครับก็ได้มีการตกลงเงื่อนไขส่วนตัวเบื้องต้นกันแล้วครับโดยสัญญายืมตัวเช่นกันแหละครับ และโดยทั้งนี้ครับสำหรับสโมสรอย่างทางด้านเลโนฟายามาฮุจินั้นครับปัจจุบันครับมีกุนซือวัย 14 ปีครับอย่างทางด้านกุนซือเรียวซีฮากิครับคุมทีมอยู่ครับซึ่งเคยร่วมงานกับทางด้านสารัช อยู่เย็นมาแล้วครับเมื่อครั้งบทเป็นผู้ช่วยโค้ชของทางด้านมาโกโตะเทคุระโมริที่ BG ปทุมนั่นเองนะครับประเด็นข่าวสารต่อไปครับเป็นประเด็นที่แยกทางกันเป็นเชียบเลยครับสำหรับทางด้านลำพูน วอริเออร์ได้ประกาศแยกทางกับทางด้านอาริสซิโซโก กองหลังตัวเก่งของทีมอย่างเป็นทางการเลยครับโดยซึ่งทางนี้ครับทางสโมสรนั้นครับก็ได้ออกมาแถลงขอขอบคุณแข้งวัย 36 ปีเลยครับว่าสโมสรลำพูน วอริเออร์นั้นครับต้องขอขอบคุณอาลี ซิสโซโก้สำหรับความทุ่มเทครับและความเป็นมืออาชีพที่มอบให้กับสโมสรแห่งนี้ครับนับตั้งแต่ในศึกไทยลีก 2 จนพาราชันโคขาวนั้นครับเลื่อนชั้นขึ้นสู่ลีกสูงสุดในช่วงที่ผ่านมาสุดท้ายครับขออวยพรให้ทางฝั่งของตอนนั้นอาลีประสบความสำเร็จในเส้นทางฟุตบอลต่อไปเลยครับและสำหรับทางด้านอาลี ซิสโซโก้นั้นครับเคยเล่นให้กับลำพูน วอริเออร์ครับไปทั้งหมด 87 นัดรวมทุกรายการลงเล่นคิดเป็นนาทีครับก็คือ 7,510 นาทีซึ่งเจ้าตัวนั้นครับทำไป 5 ประตูกับอีก 4 แอสซิสต์ด้วยกันเลยครับประเด็นข่าวสารต่อไปครับเป็นประเด็นปิดท้ายครับขอไปปิดท้ายที่ตลาดซื้อขายฟุตบอลไทยลีก 2 กันหน่อยครับปิดตัวดาวยิงทีมชาติไทยครับอยู่ 23 ปีครับอย่างทางด้านมหาสารคาม SBT ครับทีมในศึกไทยลีก 2 ครับได้บรรลุข้อตกลงในการคว้าตัวทางฝั่งของทางด้านเจ้าป้อมครับนันทวัฒน์ สวนแก้วดาวยิงดีกรีทัพช้างศึกอยู่ 23 ปีครับเข้าไปร่วมทัพอย่างเป็นทางการเลยครับโดยทางฝั่งของทางด้านนันทวัฒน์นั้นครับก็จะเข้ามาเป็นสมาชิกใหม่ของทางด้านปู่ม่วงมหาการครับหรือทางฝั่งของทางด้านมหาสารคาม SBT เชื่อราความสำเร็จครับในการลุยศึกไทยลีก 2 ในฤดูกาล 2024 ด้วยกันเลยครับ และสำหรับทางฝั่งของทางด้านนันทวัฒน์ สวนแก้วนั้นครับกองหน้าจอมถล่มประตูรายนี้ครับแจ้งเกิดกับบีจีปทุมในชื่อเดิมก็คือบางกอกกล๊าส FC ครับและก็ได้ออกมาเก็บเกี่ยวประสบการณ์กับทางด้านขอนแก่น FC อุบล UMT ระยอง FC การท่าเรือ FC หนองบัวพิช FC คาตอมยูไนเต็ดเชียงใหม่ยูไนเต็ดส่วนฤดูกาลล่าสุดนั้นครับเจ้าตัวลงเล่นให้กับมังกรแดนใต้นครศรีครับและก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับทั้งสิ้น 13 ประตูกับอีก 3 แอสซิสต์ครองตำแหน่งดาวซัลโวแข้งไทยไปครอบครองเลยครับ
เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน เบสลี่ Family กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ